นั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้หูว่าที่เหตุแบบนี้อายมีเหตุผล ท่านย่ามานำหาอายเห็นอย่าง มานำหาอายเมียเพราะว่าพอแล้วบ่สบายตัว ต่อไปครูอยู่โรงเรียนเพิ่นบอกว่าสิให้เบิ้ลกับท่านย่าเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกัน เบิ้ลก็เลยอกหักมาเนี่ย ผู้สาวเรียนจบแล้วสิไปเรียนกรุงเทพ บ่เคยให้ใจกับใคร ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบ่เคยสิหัวซา ไอต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามา ดูแลให้ดี สำหรับอายและเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอายหักเจ้า จริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้หูว่าที่เหตุแบบนี้อายมีเหตุผล แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ อายบอกเคยกับใครหลายคนมีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสียใจอายเด้อ อายหักเจ้าบ่ได้อีหลี ทั้งที่ใจนั้นมี แต่เธอยังหวังดีกับน้องเสมอบ่เคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยรักใคร ขอบคุณเสียงปรบมือครับตัวแทนแฟนเก่านะครับมวลๆในช่วงนี้ นะครับวันที่18มีนาพี่น้องอย่าลืมเด้อครับอยู่ทางบ้าน น่าเจริญบ้านหนองเจริญครับ แล้วก็วันที่9เมษายนนะครับอยู่บ้านดอนกอกกเหลี่ยมนะครับทีมงานนะครับนิรุตเสียงทองพี่น้องขอฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับ ละพอมาเห็นแทบลงเอ็น มาคือกันเสียเกิน กับแฟนอายคน เก่า ปานพิมพ์เดียวกันกับเขา บัดยามยางโยกใหญ่สวดทรงไทยจังแม่นคือ เราบ่แม่นไอ้นี่เด้อ ว่านี่เด้อมัวยิ้มใส่ดอกคนดี ละหุ่นหน้าตาเด้อผิวสี บ่ต่างกัน ดอกพอ เอ้าเจ้า ไปมือกรอง เฮ้ย เชื่อ อยู่เดียวเปลี่ยวโดดมานานหลายปีตั้งแต่เขาหนีไปมีรักใหม่ ทิ้งความเศร้าความเหงาให้อะไรเหมือนน้ำทิ่มแทงใจอยู่ทุกวันเรื่อยมาว่าจะลืมเขาให้ได้หนอใจผ่านเลยไปตามกาลเวลา เริ่มบรรเทามาบังสังสาแต่แล้วมันโรคดื้อยาเมื่อมาเจอหน้า คนใคร คลึงกัน ขอบคุณอีแม่นางครับร่ำรวยมีเงินล้านอ่างกระเป๋าเด้อแม่เด้อ แม่น้องสาวหันมามองสายตาจ้องสวีทแอวมองมาตาจ้องใจพี่ความกำลังฟังมาหอดเมื่อนี้ปากไก่ขึ้นมาส่องป่านพี่น้องฝาแฝดเดียวกันป่านพี่น้องฝาแฝดเดียวกันเพื่อนในใจมาเกียดที่ได้เข้ามาปืน ใจปืนไม่ได้เคยปวดแสบแสนเหมือนเดิมเป็นตัวแทนแฟนเก่าที่เขาจากไป จะให้ลืมเขาได้อย่างไรเห็นจ้องตาแล้วไงไม่ไหวบาดใจทันทีหากเธอนี้เมตตาคนที่อกตรมช่วยประทมพยาบาลพี่หน่อยสิ ดูแลแผลใจสยารักษาอย่างดีโรคหัวใจช้ำที่มีคงหายจากไปไม่ หวน โอ้ยเดนางโทษบางไม่บ่หอทางซอยไอไปแน่เรื่องใจแม่แช่เอามาให้หูสุฟังแล้วตัวนางใจน้องวางยังบ่มีภัยใจน้องวางยังบ่มีภัยซอยรักษาแผลใจให้พี่ชายเด้อน้องให้พี่ชายแน่เด้อน้อง น้องตื่นคุ้ยครับพิเศษแด่ทีมงานเจ้าภาพจากน้องอิ๋วนิรันดาต้นทองเสียงหวานหวานมวลคนสวยๆงามๆในคืนนี้ก็แล้วกันครับ
ไอ้มีไผใจดีเห็นควายน้องแลนมาทางนี้บ่โตใหญ่ใหญ่ดำคูลูคู มาเป็นตะยานเป็นตะยานเสียควายขาดน้องเตือนควาย เชื่อ จากนาตั้งแต่ออกโรงเรียนบ่ได้ขีดเขียนร่ำเรียนต่อพายกระเป๋าขึ้นรถบขสไปอยู่กทมเป็นลูกจ้างรายวันเก็บเงินเก็บทองสร้างตัวตามฝันจนเวลาพ้นผ่านจนว่าลืมข่าว จนว่าหอดนาเทศกาลลงมายามบ้านเทศกาลบ้านเฮา พอลงรถประจักอีหยังนั้นเอา ตัวดำคนรู้เล่นเขามาทางเฮา ได้ยินคนฮอได้ยินคนเบาระวังเด้อเจ้าระวังเสียควายขาดเสียควายอายขาดระวังควายอายโซน ควายควายควายมันคือโตใหญ่แท้อายควายตาดำคุณลูกอายจับควายให้แน่น้องยานควายแท้น้องยานควายโซนน้องยานโลบควายบ่อโพนน้องยานควายโซนน้องยานควายต่ำควายต่ำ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  เชื่ออ่ะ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 ฮู้ จนบ่ฮอดหน้าเทศกาลลงมายามบ้านเทศกาลบ้านเฮา พอลงรถประจักอีหยังนั้นเอา ตัวดำคนรู้เล่นเขามาทางเฮาได้ยินคนฮอได้ยินคนเบาระวังเด้อเจ้าระวังเสียควายขาดเสียควายอายขาดระวังควายอายโซน ควายควายควายมันคือโตใหญ่แท้อายควายตาดำคุณลูกอายจับควายให้แน่น้องยานควายแท้น้องยานควายโซนน้องยานโลบควายบ่อโพนน้องยานควายโซนน้องยานควายต่ำควายต่ำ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 ควายควายควายมันคือโตใหญ่แท้อายควายตาดำคุณลูกอายจับควายให้แน่น้องยานควายแท้น้องยานควายโซนน้องยานโลบควายบ่อโพนน้องยานควายโซนน้องยานควายต่ำควายต่ำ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 ควายต่ำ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 
สดๆจากรอบครับพี่น้องครับนะครับขอบคุณครับนะครับขอบคุณน้องนางหางเครื่องครับผักจะเข้าสวัสดีเด้อ ขอบคุณครับ ปาดนะครับเบาลัวเสียงท่อง <laughs> ขอบคุณครับวันนี้สำหรับพี่น้องที่ใส่เสียขาวอย่าเพิ่งออกไล่เด้อ ให้ลูกเต้นก่อน อุ้ยเลี้ยวเบิ่งท่านนี่อดบ่ได้ใส่แล้วพันยงเสีย โอ้ยขนาดเต้นน้ำงานหลวงปู่เนาะยงเสียไหม อดบ่ได้ไหม บอกกันว่าหลายพี่น้องจักหน่อยเนาะจังไหวอ่อนยาวคู่กับแบ่งภาคแบ่งส่วนพี่น้องกับเปลี่ยนให้ผู้ถอเฮานำหาสิบให้วัยรุ่นเฮานำหาสิบพี่น้องเบาเรื่องบาปเรื่องบุญนำนะครับว่าพี่น้องเฮาทำบุญขึ้นมื้อนี้สิได้บุญหรือบ่นะครับงานพระราชทานเพลิงศพท่านหลวงพ่อคำมีครับช่วงต่อไปครับพี่น้องขอเรียนเชิญครับตัวแทนเจ้าภาพขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณนะครับเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแกดำนะครับนายกธนภูมิดุสิตพร้อมด้วยนะครับคณะทุกท่านผู้หลักผู้ใหญ่ผู้จัดการจัดงานพี่น้องทุกหมู่บ้านขอกราบเรียนเชิญตัวแทนเจ้าภาพครับ
ครับ มื้อนี้พ่อแน่นอนครับอิ๋วนิรันดาขันอาสาครับ ครับขอกราบสวัสดีพี่น้องครับหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาลอยมือนะครับ บ่เว้าหลายนะครับมื้อนี้ทำให้ท่านนายกได้ทำพิธีเปิดนะครับพร้อมกับผู้นำนะครับ ขอลองนิดนึงนะครับพี่น้องครับ มีแนวกันไว้ บ่อยากให้เจ้าหน้าที่ของเฮาโดยเฉพาะผู้หมวดสุพรรณร้อยโทสุพรรณศิริสุทธิ์นะครับนำทีมงานมารักษาความสงบมื้อนี้ เยาวชนเฮาลูกศิษย์ลูกหาสิเฮ็ดอิหยังก็สร้างนะครับให้คิดถึงหน้าพ่อแม่ ให้คิดถึงหน้าหลวงปู่ผู้ที่กำลัง เดี๋ยวนี้กำลังเผาใกล้สิไหม้หมดแล้วนะครับใช้เวลา2 ชั่วโมงกว่าเท่านั้นในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านนายกกล่าวเปิดงานนะครับ
ครับ กราบ นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพนะครับ ขอสวัสดี พี่น้องชาวบ้านละจัน หน้าผู้น้องเจริญพี่น้องใกล้เคียงทุกหมู่บ้านนะครับผู้นำชุมชน ท่านอปพลสบตชรบแล้วก็ทั้งสารวัตรทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกผู้ทุกคนนะครับที่มาในค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็สิบ่อยากเว้าหยังหลายนะครับเพราะว่า นี่กับปลาไป4 ทุ่ม5 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วก็เพื่อเป็นทางการนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะครับก็ต้องกราบเรียนพี่น้องวางสินะครับว่า เนื่องจากวันนี้เขาเป็นงานบุญ งานใหญ่ของเขาก็อยากให้พี่น้อง ถึงสนุกสนานก็ให้อยู่ในขอบเขต เพราะว่าต้องนำเรียนจังซี่นะครับว่า นอกจากสิมีชุดชลบ ชุดอปพลนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสารวัตรทหารของเฮามีหลายนะครับ ก็เลยฝากบอกเป็นห่วง แต่งานนี้สิ ขาดต้องขาดเสียบ่ได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณท่านร้อยโทสุพันธ์ศิริสุทธิ์นะครับ ซึ่งเพิ่นได้นำทีมสารวัตรทหารมาจากพล6นะครับ ซึ่งบ่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว เพิ่นมาทำบุญกับหลวงปู่แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ชลบขอบคุณเจ้าหน้าที่อปพลทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอบคุณผู้นำชุมชนนะครับ ที่เป็นหูเป็นตาซอยกัน ต่อไปนี้ก็คงสิบ่เว้าหยังหลายนะครับ ก็สิขออนุญาตเปิดงานบ่อยากรบกวนพี่น้องขอเปิดงานตอนนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกนะครับท่านภูมิดุสิตมื้อนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับงานนี้จะเกิดขึ้นได้นะครับมีวงดนตรีคณะ นิรุตเสียงทองกับนิรันดา ต้นทอง นะครับด้วยพระครูศรีมหาชยาพิมลนะครับ เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพระอารามหลวงนะครับ ที่ได้ว่าจ้างมานะครับอยากให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเต็มที่ คุณครูนิรุตแต่งตัวขึ้นมาแล้วพี่น้องสิเห็นแตกต่างจากที่ไปโรงเรียนหดต้นบักพริกหดต้นบักเขียอยู่ข้างโรงเรียนนี่พี่น้อง นะครับ แล้วก็ งานนี้นะครับอยากให้พี่น้องเห็นการแสดงเต็มที่ บอกว่าพ่อบ่เหลือจักบาทกระซังสิจัดไงให้พี่น้องหลายคนเห็น หางเครื่องแล้วพี่น้องว่าคือสวยงาม เพียงกันดีแต่เต้นดีก็ ผมเบิ้งข้างล่างก็เต้นดีกันเบิ้งทั้งเทิงบ้างเบิ้งข้างล่างบ้างครับพี่น้องครับแต่ว่าอยู่ในขอบเขตครับขอสวัสดีครับครับครับ เอาละ พอไปแล้วไปแล้วไปแล้วนวลเลยวันนี้นวลเลย บัตร เดี๋ยวได้ช่วงจังหวะหนึ่งจังเชิญวัฒนานะวัฒนาสุโข
กุหลาบแดง กำลังบาน ที่อายส่ง มอบให้แม่ชมยงดำรงความรักไว้อย่าไล่ลาบาดาเจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้าบางเมื่อบายำไก่ เมื่ออะไร บัดยามวันส่งคืน อย่ารอสาย พิเศษแด่เดือนที่มีความรักครับพี่น้อง14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ครับช่วงนี้ยังไม่เสร็จสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ครับพี่น้องนะครับจบเพลงนี้เนาะนะครับฝ่ายอ่อนยังคงเฮ็ดตามเหตุกีตามข้องสักหน่อยนะครับโจ้เอาใจวัยรุ่นจัก 20% สักก่อนนะครับ14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของคนจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นให้คุณเหงา จากใจกระซิบหัวใจเบาเบา เมื่อยามคนเศร้ามันคงผ่อนคลาย กายวันที่14 กุมภาพันธ์นางจำน้องเจอใจที่ถือดอกไม้ละมาให้เพียงหยิบบางครั้งเฮานั่งคุยกันเคยตรงวันนุตากฝากพิงรังนางจำได้เหลือบ่ลืมละบ่สาเธอเด้อคิดบ่วันนั้นจากไกลหัวใจฉันมอบให้นางหัวใจฉันมอบให้นางกุหลาบสีแดงมารักวาเลนไทน์ดอกเยียดของพี่สบายดอกเยียดของพี่สบายที่เป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซ้อมบ่ได้ยิตรุนบ่ได้ใจพ้นละจำจำบนฟ้าหน้าตายยังปรารถนาหน้าตายยังปรารถนาวันใดจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่เหยียดสิ้นหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาช่างเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านเลยฮะสารบ้านเขาก็เห็นหน้าเจ้าถึงเจ้าจะรอให้คิดว่าคนส่งเดินนางให้คิดว่าคนส่งเดินนางก็จะมาเมื่อใช้ส่งเงินเดินนอง จะส่งคืนเดินนางนอง เห็นแล้วเห็นแล้วผู้สาวสำน้อยบัด ผู้สาวบ้านไหนมาเป็นตาหักแต่เนาะเนาะ เฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณน้องนางหางเครื่องครับลืมอะไรครับขอบคุณคุณยายครับ พักจัก2 นาทีสักก่อนเด้อล่ะเด้อ <laughs> โอ้ยท่านอาจารย์วิรพรว่ากันผู้งามปานนี้อยากเปลี่ยนคู่บูไปไว้ทางกาฬสินธุ์เอาผู้นี้มาไว้ทางบ้านเราจันเด้เนาะพอนะว่า <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณแม่นไหอีหลีบ่นี่ป้าด อาจารย์เมื่อกล่องซุ่มมาทางนี้เนี่ย ขอบคุณครับคุณยายครับขอให้สวยวันสวยคืนขอให้ได้ใบของไงมือละซีหาเทียได้ยายเด้อ มาตาทางไหนยาย สารคามอายุอานามจักปีแล้วคนสวย พุ่นเดี๋ยวได้อีหลาเดี๋ยวแม่สีมาที่หลังบ่นะว่า อยู่บ่ล่ะยาย ครับครับครับ น้องอิ๋วน้องอิ๋วติดให้นะครับ ขอบคุณครับพี่น้องนะครับช่วงนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เสียงปรบมือครับต้อนรับหมอแคนแซกล็อกเกตตี้ครับ สวยๆครับพี่น้องหมอแคนมือนี่โอ้ยเอาเปรียบหมอลำไฟไส้ เฮ้ยน้องหากินใส่มึงเอ้ย โอ้ย ว้ายหมอแคนพอนะ งำหมอลำเบิดเลยบาดเนี่ย สอยสอยพี่น้องฟังสอย
หีบ่มีหมอยหีหล่นหัวหน้า
อียังก็แทรกสอยไหมก็นะ
สอยๆหีบ่มีหมอยหีหล่น
ว่ามันคือกาวเอาอยู่ในวัด
อุ้ยอยู่ในวัดกะซ้ำดอกขี้กากบ่ได้กินหำผู้ขาได้กินหำหมอลำพุ่นเด้ล่ะ
อนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องอยู่ในวัดก็ยายเป็นกรรมลำในถ้ำก็ยายเป็นบาปเป็นก่อนลำ ซอยซอยหีบ่มีหมอยหีล้วนพะนะ อยู่นี่ลันดาจะได้จะมาพ่อเนื้อคู่ไว้เถอะฮันนี่ มาสมกันเดี๋ยวพี่ ไอ้ บ่มีรางวัลข้างเคียงตี บ่มีรางวัลข้างเคียงตีไอ้ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ พูดน่ะเมียสำรองพูดนะ ครับพี่น้องครับคืนหันสูงลงหันต่ำนะครับเนาะนะครับพักเบรกพี่น้องไหวอ่อนยอคู่เหตุตามเหตุกีตามข้องระลึกนึกถึงของครูบาอาจารย์ชักน้อยก็แล้วกันนะครับ ขอเสียงสาวคนสวยด้วยครับ ป้าหมอลำบ่เกี่ยวพอนะ มือลุ้นกูเสียวหมอแค้นตาบอดออกมาเป่าบ่เนี่ย บักปอบนี่ก็ลอยอีหลีเนาะ เบิ่งอยู่หลังหันก็ว่ามันกุดกี้อะรวด ขึ้นมาทางนี้ว่ามันดอกเงินดอกทอง เอา โอ้ละน้อง แล้วว่าขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมีคุณพระศรีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาดลบันดาลให้คุณศีลคุณท่าน คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมาอากังจงมาอาเลื่อม ในคืนนี้ โอ้ละนอ คุณยายเอ๋ย แล้วว่าสองมือยกเสเก้ากลมกราบคารวะ สาธุเด้อคุณพระนบุโตองค์ลำมือนี้มาลำลองสลองบุญคุณพ่อเฮ็ดอันใดก็ให้พ่อเห็นลายแกงสองทำไว้ละไปเหมิดทุกกรรมไว้ละไปเหมิดทุกกรรมคุณพระอ่อนละหันให้มาปันละวิชาแบ่งผมความรู้มือนี้มาลำสู่เสียงก่อนวัดตาให้ละมาสู่ผู้ขายไหลข้างห่างนี้ผู้ขาลำอยู่นี่สถานที่ชุมนุมคุณนันเด้อปะคุณดาหักปอรักษาเมืองบันจนว่าบันดันคนเอาฟังชอบองค์ให้ยาป่ายาลุงกับพ่อแม่ละพี่น้องฟังแล้วมวนใจคุณละบิดามารดาให้เด้อพ่อมาอยู่ไกลไกล ไกลไกล ไกลไกลอย่าไล่ห่างวางป่าคุณทำคุณพระตลอดครูบาพร้อมให้มาซ้อมมาสิ่งเลียงแนมสอดส่องตลอดพี่และน้องไกลไกลคู่สุคนโมลาอยู่หลังอยู่คน อยู่คน อยู่คนขอกราบไปหมดกว้างแฟนมาฟังละมาเที่ยวงานวันนี้วันนี้ ป่าวิรพันธ์ บ่มีจักบาทสองบาทบ่นอเนาะถอยกลับมาถอยกลับมา โอ้ยมาถ่ายใหญ่เถอะเนาะบาทเนาะ อยู่นิรันดา ขันอาสาพอ เอิ้นถึงน้ำสกุลเราได้พอมือนี่ พระจกกระจกเด้อพอเด้อ อุดมสมบูรณ์แม่ข้าโรงเรียนเราจัน ให้ละมาสู่ผู้ขาจะไล่ห่างอย่างนี้ผู้ขาลำอยู่นี่สถานที่ชุมนุมคนนั้นเด้อพระคนอาหักพอรักษาเมืองบันจนว่าบันดันคนอาฟังชอบองค์ให้ยาป่ายาลุงกับพ่อแม่และพี่น้องละฟังแล้วมวนใจ คนละบิดามารดาให้เด้อพ่อมาอยู่ไกลไกล ไกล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 อย่าไล่ห่างบางป่าคุณน้ำคุณปลาตลอดครูบาพร้อมให้มาซ้อมมาสิงลิงแนมสอดส่องตาหลอดพีแลนน้องไกลไกลคู่สุคนนะงัวลายอยู่หลังอยู่คน อยู่คน อยู่คนขอกลับไปหมดควงแฟนมาฟังลำมาเที่ยวงานวันนี้ วันนี้ขอธุลีย้อนน้อมประนมก่อนก้มกราบบางทีเด้อบางที่มันอยากสอบความเบาแต่ละตอนนะกายาสะเฝ้าเดือดร้อนนะกายาสะเฝ้าเดือดร้อนนะฟังก่อนโอสีคุณละประสงค์องค์ที่มาสักการขอน้อม ขอน้อม ขอน้อมเพราะว่าก่อนลำนี่จากความดีก็มาสวมาลดเป็นเอเลผลเข้าใส่กัน บ่แม่นคาหมอลำบ่เนาะเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ยเอวนิรันดา นี่ละลาถือไว้ทีมงานเฮา บัดมือบัดขึ้นได้ซ้ำนี่ละ5,000 <laughs> โอ้ยสาธุเอาขึ้นมาให้ลูกใส่ลา5,000ขอให้ อาจารย์วีรพันธ์ขันอาสาคุณแม่คนสวยนำเด้อครับจงร่ำร่ำรวยๆมีเงินล้านอังกระเป๋าลังไหลมาหลายก็เก่า ปวดแข้งปวดขาก็ขอให้สวงให้เศร้าเด้อแม่เด้อ สำหรับพี่น้องอีพ่ออีแม่ผู้ใดบ่คันให้บัดเนี่ย ขันมันปวดแข้งปวดขาก็นั่งเก็บนั่งปวดซะก่อนนะคุณยายเด้อโอ้ย
เว้าจังเว้าอยู่นี่สิเว้าเอาเงินเข้าเจ้าเบิดสู่คนเลยบ่นะ
บ่ เราบอกว่าอุ้ยไอ้หมอแค้นสมรอแต่แถมหมอลำซะปัญหาว่า หมอลำไฟยิ่งก็เลยแผนกกินเปอร์เซ็นต์ต้น <laughs> ยกแรกแค่มันขึ้นหันไว้พี่น้องใบอ่อยอคู่เฮ็ดตามเฮ็ดกีดตามข้อง นะครับเพื่อระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ต่อรองกันลงมาเมื่อนี้ขอกราบไหว้เจ้าปู่มเหสักหลักบ้านหลักเมือง ปู่ตาอาหักมือนี้ลูกเต่ามาลองมาล่ำให้เสียงดีล่ำดังเด้อผู้ข้า แล้วต่อรองกันลงมากราบนมัสการพระคุณเจ้า ผู้เพิ่นเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์บางเทื่อบางที่มือนี้ลูกเต่าเว้าในวัดก็อย่าให้เป็นกรรมล่ำในถ้ำก็อย่าให้เป็นบาปเด้อผู้ข้าปากหมอลองหมอล่ำปากกบปากเขียดปากบ่ละเอียดก็แม่นปากหมอลำปากได้เงินได้คำกับปากหมอแคนคือเขา เพราะฉะนั้นจึงขอออกตัวไว้สะก่อนขอยกท่านไว้เหนือที่สูงสุดจากนั้นต่อรองกันลงมากราบสวัสดีอีพ่ออีแม่มือนี่ผู้นั่งอยู่ต่ำก็โลกก็เต่าพร้อมด้วยผู้ลุงแม่ป้าเอาอาน้องนุ่งผู้สูงผู้ต่ำผู้นั่งใกล้นั่งไกล ผู้ได้เสียสละเวลามือนี้อดหลับอดนอน มานั่งฟังลองฟังลำให้ใจให้กำลังใจลูกสลานิรุตเสียงทองน้องสาวหลาอิวนิรันดาต้นทองมือนี้ซึ่งพี่น้องทุกท่านมาซอยเสียบซองฉลองงานในมันม่วนชวนญาติพี่น้อง มาฟังแล้วได้ซึ้นใจ ละหมายความว่ามือนี้ศรัทธาทาน ได้จัดงานนอแจกใจ พี่น้องเหล่าจันนาภู ตำบลแก่ดำอำเภอแก่ดำเฮ็ดบุญขึ้นครั้งยิ่งใหญ่ เพิ่นสำเร็จเรียบร้อยหลายล้นแต่ขาทำ และจ้างบอกไปทุกๆกรรมญาติมิตรสนิทกันมีบุคคลสำคัญมากมายน้อหลายท่านละมาร่วมงานวันนี้เป็นสักขีครั้ง ยิ่งใหญ่ พี่น้องไก่บ้านไก่ก็มารวมเป็นห่วมน้ำ และเป็นมงคลเลิศล้ำฤทธิเดชนลือชา ความเหลื่อมใสศรัทธาพี่น้องมาคุณคำ และมีหมอลำกรอนสิง มางั้นให้อบอุ่นได้แก่ศิษย์อาจารย์ ไพบูลย์ คือนิรุตเสียงทองน้องอิ๋วนิรันดา เสียงทอง แม่นบ่ล่ะ โอ้ยอิ๋วนิรันดาต้นทอง บ่เป็นหยังดอกอิ๋วนิรันดาขันอาสาสนอป่าเนาะโอ้ยเนาะอันหลังเวทีบ่ฮู้จักกันได้พอ แต่ว่าขึ้นเวทีนี่ถือว่าเขาเป็นไทเฮือนเดียวกัน เพิ่นยังปรึกษากันง่ายเนาะเฒ่าเนาะ <laughs> ขึ้นหันสูงลงหันต่ำพี่น้องไว้อ้อยอคู่เฮ็ดตามเฮ็ดจีตามข้องต่อรองกันมาขอกราบไหว้อีพ่ออีแม่ผู้นั่งอยู่ต่ำก็โลกก็เต่าเด้อแม่เด้อบางเถื่อบางที่ท่าทางการแสดงคำเว้าคำจาบ่ถือหูพี่น้องก็ถือว่าลูกถือว่าหลานพี่น้องเฮามีหมอลองหมอลำไปในอ้อมอกอ้อมใจแล้วขอเศษเสี้ยวหนึ่งในหัวใจนะครับไปให้พี่น้องเฮาฝากไว้แน่นะครับรักน้อยๆแต่ขอให้นานๆพี่น้องเฮามื้อนี้นะครับพี่น้องเพิ่นว่าเงินคำนี้อยู่ฝากปลาบักเหย้าเงินคำคือพระเจ้ายกไว้เหนือเก่าทไว้เหนือหน้าผากคุณก็มีหลายคนคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อและคุณเมียเกิดมาในชาตินี้ใส่ชีวิตเดียวคุ้มค่าพี่น้องชาตินี้คือชาตินี้ชาติหน้าคือชาติสิมาตายไปแล้วเอายังไปนำกับบ่ได้ บัดนี้แม่คนเฮาตายไปนั่น เพิ่นไปหยังจังไงหัวเสือไปทางทิศตะวันตกเพิ่นเปรียบเทียบใส่ตัณหาสามตัณหาหักลูกนั่นคือเสียกผูกคอตัณหาหักผัวหักเมียนั่นแก่ปอผูกศอกตัณหาหักวัตถุของเงิน